โอเคครับ ต่อไปนี้จะเป็นการไล่ Arpeggio ของคอร์ด 4 เสียงนะครับ แบบแรกก็จะเป็น Arpeggio ของคอร์ด C major 7 ก่อนนะครับ โครงสร้างก็จะประกอบด้วยโน้ตตัวที่ 1 ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 และตัวที่ 7 นะครับ หน้าตาฟอร์มคอร์ดเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่ ตัวที่ 1 3 5 7 octave ที่ 2 ครับ 1 3 5 7 ไล่กลับ โอเค ต่อเลยเนาะ ต่อไปก็จะเป็น คอร์ดที่ 2 นะครับ เป็นคอร์ด C7 นะครับ หรือ C dominant 7 นั่นเองนะครับ หน้าตาคอร์ดเป็นอย่างนี้ นะฮะ คอร์ดนี้ก็จะประกอบด้วยโน้ตตัวที่ 1 3 5 แล้วก็ flat 7 นะครับ โอเค มันจะเริ่มกันเลย ก็ตัวที่ 1 ตัวเดิม C 1 3 5 flat 7 1 3 5 flat 7 ไล่กลับนะครับ คอร์ดต่อไปนะครับ ก็เป็นคอร์ด minor 7 นะครับ ก็คือคอร์ด C minor 7 นั่นเองนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ คอร์ดนี้ก็จะประกอบด้วยโครงสร้างตัวที่ 1 แฟลต3 5 แล้วก็แฟลต7นะครับ มาถึงคอร์ดสุดท้ายแล้วนะครับ คอร์ดนี้ชื่อว่าคอร์ด minor 7 flat 5 นะครับ โครงสร้างก็จะเหมือนกับคอร์ดเมื่อกี้ คือคอร์ด minor 7 เพียงแต่ว่าเรา flat ตัวที่ 5 ลงครึ่งเสียงนะครับ ฟอร์มคอร์ดก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ จากปกติ minor 7 หน้าตาแบบนี้ เราถอยตัว 5 ลงมาครึ่งเสียง นะก็จะอยู่ตัวนี้ นี่จับอย่างนี้ จะลองไล่ให้ดูนะครับ โครงสร้างก็คือ 1 flat 3 flat 5 flat 7 1 flat 3 flat 5 flat 7 อีกทีนะครับ ให้ได้ยิน sound ชัด โอเค